ไม่สบายมาหลายวัน ฝนตก แดดไม่ออกเลย วันนี้แดดดี และก็เป็นวันสำคัญด้วย เป็นวันอนุรักษ์ชายฝั่งสากลนะครับ จึงเป็นเหตุให้วันนี้ อยากมารับแดด แล้วก็เก็บขยะไปด้วยเลย
วันอนุรักษ์ชายฝั่งทะเลสากลนะครับ จะตรงกับวันเสาร์ที่ สาม ของเดือนกันยายนของทุกปีนะครับ เป็นการรณรงค์ระดับโลกเลยนะครับ เพื่อลดปริมาณขยะตามชายฝั่ง ตามลำน้ำ ลำธาร แหล่งน้ำต่างๆนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วหลายๆที่ก็จะจัดกิจกรรมมากมายเลยนะครับ เพื่อจะรณรงค์ลดปริมาณขยะ ลดมลพิษในขยะทางทะเลนะครับ อาจจะมีการอบรมด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติชายฝั่ง หรือว่าเก็บขยะตามชายหาด ซึ่งแต่ละกิจกรรมก็น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมาก นอกจากลงมือเก็บขยะหนึ่งกระสอบก็ยังดีครับ วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ และที่สำคัญจุดมุ่งหมายเดิมครับ คือเอาตัวมาตากแดดครับ สัมผัสกับธรรมชาติ จะได้หายป่วยไวๆครับ